DIY ไม้คมแฝกจากทางมะพร้าว โดยมิสเตอร์แมน ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมนนะครับ ครับก่อนเริ่มก็ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันจากคมมีดก่อนนะครับ นี่นะครับทางมะพร้าวพี่แมนจะใช้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการเลาะของทางมะพร้าวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เลาะในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ส่วนตัวใบเนี่ยก็สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้พี่แมนก็จะเก็บไว้นะครับ อันนี้เราก็สับตามขนาดที่เราต้องการนะครับ พี่แมนก็ต้องการขนาดนี้นะครับ เราจะเลาะด้านนอกออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ ค่อยๆเลาะออกนะครับ ระวังคมดาบคมมีดด้วยนะครับ นี่จากนั้นขั้นต่อมาเราก็ทำการเลาะให้เป็นสามเหลี่ยมแบบไม้หน้าสามแบบตามฉบับคมแฝกเลยนะครับ นี่นะครับ ที่พี่แมนใช้ทางมะพร้าวนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำรูปทรงได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ทั่วไปเนี่ยใช้เวลานานนะครับ พี่แมนก็เลยเอาตัวนี้มาดีกว่านะครับ นี่นะครับ เห็นน้องๆขอ request เข้ามากันเยอะมากบอกให้พี่แมนทำคมแฝกให้ดูหน่อย พี่แมนก็เลยจัดให้นะครับผม นี่นะครับ ทำเฉียงๆนะครับ แบบฉบับไม้หน้าสามนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อมาเราก็เลาะเปลือกสีเขียวออกนะครับ เพื่อดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมโอเค ปึ๊บ นี่นะครับ อีกอย่างไม้ทางมะพร้าวเนี่ยสามารถหาได้ง่ายนะครับ แถวบ้านน้องๆก็น่าจะมีครับผม ขั้นต่อมาเราก็ทำการบากในส่วนของด้ามจับนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็บากให้ทั่วของไม้เลยนะครับ ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนรู้จักท่าหรือเคยดูคมแฝกมาก่อนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้นะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้าง อันนี้พี่แมนก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ ว่ามีกี่ท่านี่นะครับ จากนั้นเราก็ตกแต่งนะครับ ให้มันแบบมนๆเข้ามาหาด้ามจับของเราก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค จากนั้นตกแต่งด้ามครับ ส่วนตัวด้ามเนี่ยมันจะไม่แบบมีแบบสามเหลี่ยมนะครับ เราจะเฉือนตรงด้ามออกนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ตัวไม้คมแฝกเนี่ยจะต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ เป็นเหลี่ยมๆนะครับโอเคครับ เมื่อได้ขนาดแล้วเราก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ในนี้พี่แมนก็ตัดส่วนปลายนะครับ นี่ ต่อมาเราก็ตกแต่งตรงปลายคมแฝกนะครับผม ปึ๊บ โอเค ก็จะได้ไม้คมแฝกประมาณนี้ครับผม ต่อไปเราก็นำไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ด้วยเศษแก้วนะครับ นี่นะครับ คมแฝกจากทางมะพร้าวครับ DIY ง่ายๆเลย นี่ก็สามารถเอาไปทำกันดูได้นะครับ ขั้นต่อมาเราก็ทำการผูกเชือกนะครับ เอาไว้ถือนะครับ อันนี้ก็ทำการมัดปมแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็สอดไปที่คมแฝกนะครับ แล้วก็ทำการผูกเงื่อนได้เลยครับผม นี่ ถ้าหากว่าใครดูวิธีผูกเงื่อนไม่ทันก็กดดูแบบสโลว์ได้นะครับ นี่ครับ จะผูกเงื่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็รูดได้เลย ปึ๊บ โอเค รูดให้มันอยู่ระหว่างขวานะครับ นี่ จากนั้นเราก็จะทำอีกช่อหนึ่งให้มันอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราจะได้เอาไว้ควงกับเชือกได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็วัดจากระยะมือเรานะครับ เมื่อได้ระยะแล้วก็เผื่อเชือกไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ผูกเงื่อนนะครับ นี่นะครับ พี่แมนก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เมื่อได้ระยะเราก็ตัดนะครับ จากนั้นก็มัดปมเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ จากนั้นก็มัดเป็นปมนะครับ เอ้ย มัดเป็นเงื่อนนะครับ นี่เหมือนเดิมเลยครับผม ปึ๊บ นี่รูดปึ๊บ แล้วก็รูดให้มันอยู่ชิดซ้ายนะครับ รอบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ โอเค ทีนี้ก็จะเรียบร้อยครับผม นี่ครับ จะได้ไม้คมแฝกแบบนี้เลย นี่นะครับ ไม้คมแฝก DIY จากทางมะพร้าวครับ น้องๆก็สามารถทำได้นะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่แมนทำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใต้คลิปครับผม ส่วนเรื่องกระบวนท่าต่างๆนะครับ ใครที่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ามีกระบวนท่าอะไรบ้างนะครับผมครับก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางมิสเตอร์แมน มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ